สวัสดีทุกคนมื้อนี้มาพบกับช่อง Khimberly channel เนาะมื้อนี้แม่น้องครีมหันมาอันมาหาผักนอกอยู่ที่นาเนาะหลังจากที่ว่าเราเฮ็ดนาแล้วแล้วเฮ็ดแล้วทุกอย่างแล้วเราก็จะมาหาผักที่มันออกตามธรรมชาติเนาะเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลย เราอยู่กับสาวก้อย สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
ได้หลายอยู่บ่
โอ้ย ถุงเดียวเขาก็มาเมื่อกี้พอปุ๊บปุ๊บปั๊บ สุดท้ายมันบ่มี
นี่
มันมีก็มีละ
อุ้ยอันนี้ผักกาดเหรอก้อย
บ่แมน
บ่ใจ
อ่ะลง
ที่ถุงแบบอันติดแกลม
โอ้โห
<laughs> ถุงติดแกลม
ได้เต็มนี่นี่พอดีอิ่มเลยนะ
เออ นี่
นี่ไง
มาโห
เอาลองจิ้มเบิง
มึงถ่ายได้
อ่ะอ่ะ ได้ยังปะ
นี่ไหมนะ
เด้
นี่
มันตับไปจิ้มใส่ก๊กเก่ามาเราเอาลงไปดินล่อ
เจะเนี่ย เจะนี่
เออ
อ๋อได้อยู่นะ นี่ โอ้ยได้ตื่น
เบิ่งครีมเนาะมือใหม่มันปะ
นี่แหละ
มือใหม่ไฟกระพริบ ก็คือว่า
มันคือวันหน่อยแล้ว
นี่ทุกคน เขาก็ประมาณนี้ก็มีพระนิดๆหน่อยๆเขาเพิ่นมาเตะบานเนาะ เขาก็มาลูกเบิ่งนี่ คิมคิม มาไว้ มันอยู่ตรงนี้มี มีแต่ทำนี้
เออก็ยังดีกว่าบ่มี
บ่ต้องจิ้มไก่มันโอเดี๋ยวก็จิ้มใส่มันโอมันก็ตก
ดีเอามาสองอันแล้วนี่เนาะ
นี่คิมมาวันนี้เลย อันนี้เขาภาษาเขา พักนอกเลยนะเนาะเนี่ย
ผักนอก ภาษาไทยเอิ่นว่าจะไหน
ไม่รู้ผักนอก
ดัดนอด
ฮะ
ดัดนอด
หรอ
<laughs> บ่แม่น ผักหยัง
ไปเลย ก็คือมันนี่ไพ่ก็ไม่ได้ใส่หมวกเนาะทุกคนฮ้อน เดี๋ยวไปเลยอยู่ทงเทิงท่าเด้อ ทุกคนทุกคนว่าเขาจิข้ามได้หรือเขาจิข้ามไม่ได้ ได้อยู่แล้วเนาะขายาว <laughs> มัก สูบขี้มูก ไอ้ครีมมาไว้เตรียมเลย นิดนึงก้อย นี่ใจพักโหนกอ่ะ เออใจเออนี่มัน ใจพักโหนกอ่ะนี่นี่มันใจกา
ใจ
ใจเออ
ก่อยอาจจะบอกแบบใจเออใจหยังเนาะเพราะว่าก่อยเป็นคนลือ
ยิบยิบยิบ ยิบ
ฮัลโหลหลายเตะเนาะ
แต่ยำมอหันเจสมอนเอ
โอ้ลู ฮัลโหล สมังงามแต่อ่ะ ก่อยอีได้ทงนี่อยากเนาะ อ่ะก่อยค่อยๆเด้อเด้อ
ไปเนาะ
ตัวนี้งามอ่ะ เป็นการหาหาผักนอกที่แบบ ทรมานเถอะแดดร้อนหน่อย มา อ่ะ
นี่นี่นี่เออ
เจอแบบเนี้ยแบบสะออนเลยเนาะก่อนเนาะ
เออ เห็นหน้าอาจารย์วงดาวไลฟ์กันนี่ได้ เต็มเลย
ผักนอกนี่เกิดจากหยังก่อน
ก็เกิดจากพืชผักเฮาหั่นแหละ
เกิดจากธรรมชาติ เนาะ
เพราะว่า เอามือจับก็ได้ได้นะที่จริงอะ
แต่ว่ามันมันอีเสียง
หักขาด ทุกคนกินกับเจียวน้ำเอ้ยกินกับเจียวอะไร เอากลับเป็นพวกอย่างมันก็แซ่บเนาะ
ใช่เลย อู้หอมแล้วหอมแล้ว
ผมแล้วนะทุกคนเดี๋ยว
เขาต้องเอาเอาห่างออกเดี๋ยวมันก่อน
บ่บ่เอาออกเทื่อหักเดี๋ยวเขาไปจ่ายเงินบัดเดียว เต็มเลยแต่มันยังน้อยเนาะทุกคนป้าไปอีกสองสามมื้อพอดีได้อยู่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เรามาตอน มันยังน้อยตกปอกแตกแป๊กเนาะทุกคน เข้มเข้มมาไว้
วิ่งดึงออกมือเด้อ
โอ้มาแป๊บหนึ่งได้หลายสำนี้ก็ถือว่าบุญหัวเท่าไหร่แล้ว ก็คือ แบบ
เอาขี้ดินออกเด้อก่อยเด้อ
เอาออกแล้วจ้า ไปครีมอันนี้คลิปใจเอาเด้อ นี่ หนักอยู่เนาะมันยังเป็นต้นน้อยๆอยู่ทุกคน ถ้ามันเป็นต้นใหญ่ดีพอดีแม่เลยเนาะครีมเนาะ ที่มีขี้งัวก็ต้องขอโทษขออภัยเพราะว่าแบบ ครีมเพิ่นเอางัวมาเลี้ยงอยู่หน้าเนาะครีมเนาะ
เอาควายมาเด้อ
เอาควายแต่เอางัวแต่มาเลี้ยงแล้วก็เลย มันนั่น มันเป็นอย่างเงี้ยแบบเรามันงัวเขามักแบบมาโละทงให้ทงนั่นแหละแบบเราอยากปล่อยบนได้เราก็ปลดปล่อยออกเลยหั่นนะ
อ้าวก้อยก้อยก้อยโอ้ยบ่งาม บ่แม่น
บ่แม่นบ่เหลือ
บ่แม่น
แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่
ก้อยบ่แม่นแท้
บ่แม่นนะ
อือเบิ่งอ่ะ จัดใจแหละ
อืมบ่แม่นไปยาก ดมต้องให้ฮู้นะ
บ่
เออ ก็ต้องขอโทษขออภัยที่เราแบบมักกันหันเนาะเราเป็นหวัดทั้งคู่ล่ะทุกคน เอาดินมานำเลยเนาะคิมนี่ ถ้ามือได้บางๆเขาไปหาอุ๊ยขอโทษถ้ามือได้บางๆเขาไปหาหน่อยถ้าผู้ชมมึงเนาะ
ช่วงนี้ยามหนอหรอ
เออก็มีพอมีอยู่
หนอกำลังเก็บเลย
พอเห็นเมติกเมหมูของเขาอะนะ ไปโศกเห็นว่าไปได้หลายอยู่
เห็นบ่มา
โอ้ย
อันนี้ก้อยก้อยก้อย
ไหนไหนไหนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าฟาดสดเด็ด
นี่ เดี๋ยว สวย สวยเลยเนาะกำลังงามเนาะ
อืมนี่
โอ้ยงามแท้
ครีมสะบัดดินออกใส่กัน
นี่ นี่
อู้ทุกคน ก็ถือว่าหลายเติบแล้วได้มา
เอา แม่นแหละเพราะว่าเฮาแบบ
มายังบ่ได้ชั่วโมงบ่ได้
โอ้
สามสิบนาทีสาม
เฮาเฮายังแบบเป็นขั้นเริ่มต้นอยู่น้องคิมก็ถือว่าครั้งแรก เนาะที่ได้มาหาผักนอกแบบนี้ปกติก็สิไปนำแต่คุณแม่ อันนี้เป็นครั้งแรกที่มาลุยมากันนำกันสองคนเนาะไก่เนาะ
อ่าฮะ
เอ้ยบ่แม่น
อืมไปจะไป
กับธง
เดี๋ยวผมไปสอกตามนั่นให้ คิมคิม คิม ไปไปไปงามไป นี่ โอ้โหทุกคนพุ่น บนพุ่นก็มี นี่นี่ แมนหุ่นบ่แมนหุ่นอันนี้เนี่ย ว่าอยากจิแบบ แมนตี้ เออแมนทุกคน นี่ดมเบิ่งเนาะว่าทุกคนเป็นหยังฝ่าหูว่า ดมเบิ่งแล้วมันจิฮู้ กินมากหน่องมันจิเป็นออกกินดินดินแบบ จะได้เราบ่สั่งอธิบายเนาะแบบถ้าเป็นกินยาเนี่ยทุกคนอาจจิฮู้
ไรอ่ะ
โอ้คีมมาดมเบิ่งกินผักหนอกเป็นจ้ะนี่ถ้าอยากฮู้น่ะดมอืมกินผักหนอกฮู้ละเอาอุ้ยขออภัยเด้อที่เหนื่อยเนาะมา
อาลู
เต็มเลยเห็นบ่
เฮาไปผิดบ่เนี่ย
เมื่อกี้คันเอายางมาทางนี้นี่โอเคแล้วนั่งเลยเนาะทุกคนพอมันเมื่อยแฮงมื้อนี้เป็นยังบ่ได้เอามีดมาสองอันเฝ้า
โอ้ยลืมบอกทุกคนเลยว่าปีใหม่ฟ้าใหม่ขอให้ทุกคนเนาะ
อายุเอ้ยอายุมันขวัญยืน
มา มามา มาให้ดูปีใหม่นี่ก็น้องคิมก็ต้องอันบอกให้ทุกคนว่าให้ทุกคนหันมีสุขภาพแข็งแรงเนาะมีอันแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะแล้วก็น้องคิมหันบ่มีหยังสิให้ทุกคนก็ขอให้น้องคิมก็ขอให้แต่ว่าน้องคิมหันเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้ทุกคนได้รับชม
เออ แล้ว
และน้องคิมดีใจแรงที่ว่าทุกคนเฮ็ดให้อันน้องคิมมีทุกมื้อนี้เนาะอันคิมมีความภาคภูมิใจหลายที่เปิดสร้างรายได้จาก YouTube เนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้ยังบ่มีสปอนเซอร์เทื่อแต่ว่าน้องคิมก็รู้สึกภูมิใจเนาะที่ตัวเองเฮ็ดบ่ทันฮอดปีแต่มี
แล้ว
เอฟ ซี ติดตามรับชมน้องคิม
เดี๋ยว
หลายเนาะ
แล้วปีใหม่ฟ้าใหม่เราจะมาอัปเดตคลิปให้เบิ่งเด้อ
แม่นเด้
ไปทานอยู่วัดบ่ไปลิ้นน้ำบ่
อ แม่นใครมีบุญใจศรัทธาหรือว่าอยากบริจาคหยังก็ได้เด้อ
เข้าดาวจะนี่เนาะอืมฝากมาได้เด้ อ นี่ทุกคนผักหนอกคันเราบ่อยากให้หักมันคันเอามือจกลงดินไปถ้าไผมีเล็บมืออย่าหาเฮ็ดเด้อทุกคน
กินเลย
เล็บมือจะดำเนาะนี่ถ้ามื้อหน้า เอฟ ซี ของขี้มาแต่ฝั่งไทยเฮาพาเพิ่นมาหาเนาะถ้าเป็นปีหน้าถ้ามันมีอยู่หั้นนะหรือว่าถ้าเพิ่นมาเฮาลองพาเพิ่นมาหาเบิ่งเนาะคิมเนาะ
เด้อ
นี่
ก้อยอันนี้บ่แม่นผักหนอ
ดมดม
ก็หั่นแหละบ่แม่นจับหากมันก็ฮู้ละ
นี่อันนี้นี่แม่นนะนี่ทุกคน
แม่นนะบ่แม่นนะฮึ
แม่นแม่น
อันนี้แม่นแม่นเฮาได้หลายแล้วเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิกลับแล้วน้องคลิปก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องคลิปแหน่เด้อทุกคนบ๊ายบาย